โอเคแล้วก็ประกาศราคามาแล้วนะครับสำหรับ Neta V นะครับเขาประกาศราคาที่ 549,000 บาทนะครับถือว่าราคาน่าสนใจทีเดียวเพราะใน segment รถไฟฟ้าเนี่ยราคาระดับนี้ถือว่ายังไม่มีคู่แข่งเลยเพราะว่าคู่แข่งเขาเพิ่งเปิดตัวอย่าง Volks City EV เขาก็มีราคาที่ 400,000 บาทนะครับ 400,000 บาทขึ้นไปแล้วก็ถ้าเป็น Ora Good Cat รุ่นเริ่มต้นเขาก็ 700,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้น 500,000 เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากนะครับ สเปคโดยรวมผมนึกว่าก็มีความคุ้มค่านะครับแม้เขาไม่ได้เป็นแค่รถยนต์ไฟฟ้าราคาย่อมเยาแต่นั้นสเปคต่างๆเขาก็มีระบบความปลอดภัยที่มากมายไม่ว่าจะเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ ABS หรือว่าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันหรือว่าระบบชะลอความเร็วเมื่อลงทางลาดชันก็ถือว่าค่อนข้างครบครันดีทีเดียวอาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่ขาดหายไปบ้างเช่นพวงมาลัยไม่สามารถปรับทิศทางได้อะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็น รถยนต์ที่โอเคก็คุ้มค่าที่ราคานะครับและการใช้งานโดยรวมนะครับ สำหรับแรงม้าเขาคร่าวอยู่ที่ 95 แรงม้านะครับแบตเตอรี่ความจุที่ 38.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับสามารถแล่นได้ไกลสุดถึง 384 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับเพราะฉะนั้นคาดว่าถ้าการใช้การทั่วไปเนี่ยน่าจะวิ่งได้ประมาณ 300 กิโลเมตรเลยทีเดียวถือว่าเป็นระยะทำการที่มากพอสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับเป็นหนึ่งในความคุ้มค่าของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ Neta V ครับ สำหรับก่อนหน้านี้เราก็เคยได้ทดลองขับรถยนต์คันนี้มาสั้นๆมาแล้วเพราะฉะนั้นใครต้องการว่าการขับขี่ในเบื้องต้นของ Neta V จะเป็นยังไงก็ติดตามได้ในลิงก์ที่คำบรรยายข้างล่างของเรานะครับแล้วหลังจากนี้เราจะได้พบกันว่าสมรรถนะของรถคันนี้เต็มที่จะเป็นยังไงนะครับแต่ที่เราพบกันในเบื้องต้นคืออัตราเร่งของเขาเนี่ยก็ถือว่า ทำได้ดีไม่แพ้กับอีโคคาร์เลยทีเดียวในแง่ของอัตราเร่งตีนต้นหรือการออกตัวนะครับเพราะเขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีแรงบิดค่อนข้างมากนะครับถึงแม้แรงม้าจะไม่สูงมากนักแต่ว่าด้วยแรงบิดที่ดีก็มีการตอบสนองที่ดีในช่วงความเร็วต่ำถือว่าดีทีเดียวสำหรับรถไฟฟ้าคันนี้ Neta V นะครับ top speed ของเราที่เราวัดได้นะครับ top speed รถคันนี้อยู่ที่ในโหมดสปอร์ตอยู่ที่ประมาณ 120 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือไม่มากนักแต่ก็ถือว่าขับเคลื่อนได้ดีในการใช้งานทั่วไปแล้วเราจะมาวัดสมรรถนะกันทีหลังกับ Neta V ครับ ห้องโดยสารก็ยังมีความเรียบง่ายนะครับเพราะทุกอย่างการสั่งงานอยู่บนหน้าจอหมดดูคล้ายกับรถไฟฟ้าอย่างเทสลาเลยทีเดียวนะแต่ว่าผมพบว่ารุ่นที่เขาจำหน่ายจริงเนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงคือให้สามารถรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ เพราะฉะนั้นในแง่ของการเชื่อมต่อนี่ก็ถือว่าทำได้ครบครันไม่แพ้รถยนต์ทั่วไปนะครับผมเพราะตอนนี้เขายังมีฟังก์ชัน V2L นั่นคือ Vehicle to Load นะครับเขาสามารถจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกได้ด้วยหรือสามารถรองรับไฟได้สูงสุดที่ 3,300 วัตต์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยก็ถือว่ารองรับได้ดีสำหรับไฟระดับนี้ก็มีความหลากหลายดีครับสำหรับรถไฟฟ้าอย่าง Neta V ครับนอกจากตัวรถจะมีความน่าสนใจแล้วที่ราคาของเขาไม่สูงเกินไปนะครับแต่ว่าผมดูแล้วเขาเป็นบริษัทที่มีความตั้งใจจะมาทำตลาดในประเทศไทยจริงๆ ตอนนี้เขามีเป้าหมายในการขยายโชว์รูมถึง 24 แห่ง เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะทราบว่าเอ๊ะรถคันนี้จะมีการบริการหลังการขายที่ดีหรือไม่ก็ให้ความ ไว้วางใจได้นะครับว่าเขาจะมีการบริการหลังการขายที่ทั่วถึงกับบริษัทเนต้าประเทศไทยนะครับเขาร่วมมือกับบริษัทของ Hozon นะครับที่เขาเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่เจ้าหนึ่งในประเทศจีน เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้